ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจได้ควบคุมนายวันชัยแสงขาวผู้ต้องหาฆ่าน้องแก้มไปชี้จุดเกิดเหตุ พร้อมทำแผนประกอบคำรับสารภาพและแถลงข่าว นอกจากนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูธรประจวบคีรีขันธ์ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณอภิชาติหงสกุล ผู้สื่อข่าวซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิชาติคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณ จันทิมากับคุณปวีณาครับ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่มีการเลื่อนแถลงข่าวออกไปในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตอนนี้สามารถแถลงข่าวได้แล้วหรือยังคะ
ครับ ตอนแรกที่จะมีการแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรปรานบุรีนะครับหลังจากที่ ท่านตำรวจพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะครับรองผบตรเดินทางมาถึงนะครับก็มีประชาชนแล้วก็ญาติญาตินะครับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตนะครับก็มาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ เหตุการณ์เจ้าที่ต้องใช้กำลังตำรวจเป็นจำนวนมากแล้วก็มีสื่อมวลชนมาปักหลักรออยู่ที่หน้าสภ.ปรานบุรีเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับแล้วก็ ซึ่งเวลานั้นอารมณ์ของญาติก็โกรธมากนะครับที่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั้นเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะครับ
ค่ะ
ทำให้ ทางตำรวจเนี่ยต้องมีการประชุมดูแล้วเกรงว่าเนื่องจากว่าอารมณ์ ของครอบครัวเขา ยังอยู่ในเรื่องของการเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโบกี้รถไฟที่น้องเขาไป ถูกฆ่าเสียชีวิตและโดนโดนผู้ต้องหาจับโยนทิ้งลงมานะครับ ทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจนำผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ
คือนายวันชัยเนี่ย เดินทางไปที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสี่สี่ห้านะครับซึ่งอยู่ติดกับ อำเภอปรานบุรีก็คือห่างจากสภ.ปรานบุรีเล็กน้อยแล้วก็ให้ญาติกับครอบครัวเขาอยู่ทางนี้แล้วก็ไปจัดกำลังเจ้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยปิดไม่ให้ญาติเข้าข้ามไปที่จะมีการแถลงข่าวแห่งใหม่ที่ตชดหนึ่งสี่ห้าที่ปรานบุรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็เป็นการแถลงข่าวเริ่มขึ้นนะครับโดยมีท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะครับรองผบตรแล้วก็ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดตำรวจรถไฟนะครับแล้วก็ ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็พร้อมด้วยผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โดยท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์เนี่ยท่านรองผบตรเนี่ยก็เป็นผู้แถลงเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่เปิดให้นายวันชัยได้ตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าวนะครับเนื่องจากว่าให้ให้เป็นการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางพลตำรวจ ทางพลตำรวจเอก นะครับอังสนานนท์เนี่ยก็บอกถึงที่เกิดเหตุว่าเจ้าตำรวจเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามสืบสวนจนรู้ตัวว่านายวันชัยเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ลงมือ ฆ่าน้องแก้มนะครับคือข่มขืนชำเราแล้วก็จับน้องแก้วน้องแก้มเนี่ยโยนทิ้งออกไปตรง หน้าต่างทางรถไฟนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ ทางท่านรองผบตรเนี่ยก็บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็ ทางรักษาการผบตรเองก็ฝากความเสียใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สั่งให้เร่งทำคดีนี้นะครับเพื่อที่จะนำคนผิดเนี่ยมาลงโทษแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวสอบถามขอสอบถามต่อผู้ต้องหานะครับซึ่งทางรองผบตรเนี่ยก็ไม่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 อนุญาตให้ใดๆนะครับ
อืม
ก็เป็นที่ ทำให้สื่อมวลชนไม่สามารถพูดคุยกับผู้ต้องหาได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ยอมรับ กับความเสียใจและก็ความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมที่จะนำนี้นะครับไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในส่วนต่างๆอยู่ แล้วก็บอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการทั้ง
ค่ะ
ตั้งรางวัลนำจับหรือผู้ที่ชี้เบาะแสได้นะครับรวมทั้งได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้คุณแม่น้องเขานะครับที่จะเยียวยาต่อไปแล้วก็จะนำตรงนี้ครับไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อเรียกศรัทธาประชาชนคืนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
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 นะ
หลังจากนี้ตำรวจจะนำผู้ต้องหาไปฝากขังที่ไหน มีการดำเนินการต่อไปอย่างไร มีการแถลงข่าวร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีครับจะไม่ตอนนี้ทางพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่า ยังไม่มีการนำต้องหานะครับไปดูจุดที่เกิดเหตุหรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะควบคุมตัวไว้แต่จะไม่บอกนะครับว่าจะไปควบคุมตัวไว้ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
นะครับก็คือจะต้องเรื่องของขั้นตอนการสอบสวนต่อไปนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งศพของน้องเขานะครับ
ค่ะ
ก็เตรียมที่จะออกจากโรงพยาบาลปรานบุรีนะครับเพื่อที่จะ ส่งต่อไปที่สถาบันนิติเวชนะครับโรงพยาบาลตำรวจในช่วงประมาณ น่าจะประมาณสักหลังจากนี้อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับคาดว่าก็จะออกจากที่นี่ไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกำลังตำรวจก็คงดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆของ ของผู้ต้องหาด้วยในขณะเดียวกันทางญาติครอบครัวเนี่ย ก็แสดงความไม่เข้าใจตำรวจทำไมถึงไม่ให้ ไปพบผู้ต้องหาหรือทำไมไม่ให้ผู้ต้องหาขอโทษนะครับก็เกิดการถกเถียงหรือเกิดการต่อว่าของญาตินะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ปิดกั้นตรงนี้ด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยฮะ
ค่ะ นิดนึงค่ะ คุณอภิชาติคะ มีโอกาสได้พูดคุยกันกับบุคคลแหล่งข่าว อย่างเช่น ท่านพลตำรวจเอกเอง หรือว่าคุณประภัสเองไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการดูแลความปลอดภัยทั้งในเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยเป็นการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์มันมันมันช่วงที่มีการแถลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเนื่องจากว่าญาติเขา
ค่ะ
ก็เขาเป็นเป็นห่วงว่าจะมีการกวนเข้ามาครับก็เลยไม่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 มีการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเพียงท่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อ เหมือนกับที่ที่ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ท่านแถลงไว้นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งผู้ว่าการเองก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปปรับปรุงในหน่วยงานแล้วก็จะมีการ พิจารณากันต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็เอาผู้ต้องหาเข้าไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นนี้ก็ขอบคุณคุณอภิชาติหงสกุลนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่ค่ะ
ค่ะก็คงจะต้องมีอีกหลายเรื่องนะคะที่จะต้อง
ตามกันต่อ
ค่อยๆติดตามกันไปนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการในการดูแลผู้ที่สูญเสียแล้วก็มาตรการในการดูแลเรื่องของ
ค่ะ ความปลอดภัยนะคะในการ
ค่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะก็คงจะต้องติดตาม